พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับก็มาแชร์หัวข้อนะครับ อีเมลเป็นภัยมืดนะครับ สิ่งที่นายจ้างลูกจ้างควรระมัดระวังนะครับ เรื่องของอีเมลนะครับมาภัยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะว่าปัจจุบันนี้นะครับ อีเมลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยที่ติดต่อประสานงานนะครับ ในการรับส่งข้อมูลทางด้านการค้า การตลาด ยอดขาย ข้อมูลความลับนะครับ ที่รับส่งข้อมูลกันนะครับ ทั้งภายในองค์กร ลูกค้า คู่ค้า และอื่นๆนะครับ ทำให้อีเมลเนี่ยเป็นแหล่งเก็บข้อมูลสำคัญหลายๆอย่างนะครับ หากนายจ้างนะครับ ไม่มีระบบป้องกันที่ดีนะครับ ในข้อมูลอีเมลดังกล่าวเนี่ย ก็อาจจะถูกโจรกรรมข้อมูลสำคัญได้นะครับ ในส่วนลูกจ้างนะครับ หากไม่ระมัดระวังนะครับ ก็อาจจะถูกใส่ร้ายจากบุคคลอื่นนะครับ เพื่อความสะใจ หรือถูกใส่ร้ายจากนายจ้างนะครับ เพื่อหาข้ออ้างในการที่ไม่จ่ายค่าจ้าง ค่าชดเชย หรือค่าเสียหายตามกฎหมายได้นะครับ ในกรณีนะครับ การเข้าใช้อีเมลของลูกจ้างเนี่ย หลังจากสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วนะครับ เป็นการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยไม่ชอบนะครับ ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์นะครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ นะฮะ ข้อแนะนำนะครับสำหรับนายจ้างนะครับ ในกรณีที่ลูกจ้างลาออกหรือถูกไล่ออกนะครับ นายจ้างเนี่ยก็ควรที่จะเรียกคืนอีเมลนะฮะ และรหัสผ่านจากลูกจ้างทันที หรืออาจจะให้ผู้ดูแลระบบนะครับ รีบดำเนินการรีเซ็ตรหัสผ่าน ซึ่งจะทำให้อีเมลที่เคยใช้งานในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างอื่นเช่น โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของลูกจ้างนะครับ โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี ส่วนตัวของลูกจ้างเนี่ย ก็ไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ อีกต่อไป ก็ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้ข้อมูลความลับของนายจ้างรั่วไหลนะครับ สำหรับลูกจ้างนะครับ ในกรณีที่ลูกจ้างลาออกนะครับ หรือถูกไล่ออกก็ตามนะครับ ก็ควรจะรีบคืนอีเมลนะครับ และรหัสผ่านให้นายจ้างทันทีนะครับ พร้อมกับทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรซะนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ โดยการให้นายจ้างเนี่ยตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนตัวของตัวเองทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่บุคคลที่สามเนี่ยไปแอบเข้าใช้อีเมลนะครับ เพื่อใส่ร้ายลูกจ้างนะครับ หรือนะครับเป็นการป้องกันในกรณีที่นายจ้างอาจจะหาข้ออ้างเอาความผิดจากลูกจ้างนะครับ โดยกล่าวหาว่านะครับลูกจ้างเนี่ยเข้าไปใช้งานอีเมลนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เพื่อนำมาเป็นข้ออ้างที่จะไม่มาชำระค่าจ้างนะครับ ค่าชดเชยหรือค่าเสียหายตามกฎหมายได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ หากนายจ้างหรือลูกจ้างนะครับ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีบุคคลนะครับ เข้าไปใช้อีเมลนะครับ สิ่งที่ควรทำอันดับแรกก็คือการเก็บเลข ไอ พี address นะครับ ในขณะที่เข้าไปใช้งานนะครับ หรือส่งข้อมูลความลับนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหลักฐานพิสูจน์ได้ว่านะครับ ใครเป็นผู้ใช้งานอีเมล หรือเข้าถึงอีเมลนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตตัวจริงนะครับ หากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับ ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ